วันนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาอยู่ที่ศาลเจ้าไต้ฮงกงนะครับผมของปอเต็กตึ๊งนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปชมบรรยากาศนะครับในการไหว้เอ่อองค์ปู่ไต้ฮงกงนะครับเอ่อตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของเทศกาลกินเจนะครับผมก็เทศกาลกินเจก็มีประมาณอยู่ สิบ วันนะครับผมแล้วก็เราก็สามารถที่จะมากราบขอพรท่านได้นะครับตอนนี้ก็แต่งโคมไฟไว้สีเหลืองอย่างสวยงามประดับโคมไฟอย่างสวยงามเลยนะครับเดี๋ยวสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องทำนะครับก็คือเราต้องไปที่เขาหยิบธูปหยิบเทียนนะครับแล้วก็ไปหยิบธูปหยิบเทียนนะครับแล้วก็หยิบน้ำมันตะเกียงนะครับแล้วก็หยิบกระดาษเงินกระดาษทองนะครับเราก็สามารถที่บริจาคได้ตามกำลังศรัทธาเลยนะครับผมเราก็ใช้ธูปทั้งหมดแปดดอกนะครับสำหรับการไหว้นะครับสิ่งแรกนะครับเราก็จะเอากระดาษเงินกระดาษทองนะครับมาวางไว้ที่แท่นบูชาก่อนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็ไปจุดธูปจุดเทียนกันเลยนะครับ ธูปที่นี่นะครับก็ใช้ทั้งหมด แปดดอกนะครับ ห้าดอกแรกนะครับเราก็จะไหว้เทพเจ้าฟ้าดินหรือองค์ทีกงนะครับแล้วก็อีกสามดอกนะครับเราก็จะมาปักไว้ที่กระถางธูปไหว้ เจ้าได้เลยนะครับผมไหว้ องค์ไต้ฮงกงนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะไปปักเทียนกันนะครับผมแล้วก็จะปักเทียนไว้ที่นี่นะครับหนึ่งคู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไป ด้านในกันเลยนะครับผมก็ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับค่อนข้างจะสวยงามมากเลยนะครับที่นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติขององค์ไต้ฮงกงให้เพื่อนๆฟังนะครับพอคร่าวๆนะครับออองค์ไต้ฮงกงนะครับผมเป็นพระสงฆ์ในสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับเป็นพระสงฆ์ที่มีคุณงามความดีมากเลยนะครับที่ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือคนยากไร้ช่วยเหลือศพไร้ญาตินะครับเหมือนที่ ปอเต็กตึ๊งเขาได้ทำกันนะครับก็ที่นี่ก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับผมอยากให้เพื่อนๆนะครับมากราบไหว้ดูนะครับที่นี่ก็จะมีเทพเจ้าไต้สือเอี๊ยะนะครับแล้วก็องค์พระแม่กวนอิมด้วยนะครับผมเราก็มาขอพรท่านได้นะครับสามารถมาขอพรท่านได้หรือมาเล่าคุณงามความดีให้กับท่านนะครับได้ได้ฟังนะครับแล้วเราก็ขอพรนะครับและท่านก็จะอวยพรเรานะครับผมผมอยากให้เพื่อนๆนะครับลองมากราบไหว้ สักการะบูชานะครับองค์ไต้ฮงกงกันดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอพรเพื่อนให้เพื่อนๆแล้วนะครับให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่มากดติดตามกันนะครับขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ